เวลาทานนะคะ เราก็จะตัก น้ำราดแบบนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะวันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำตำไก่กรอบกันสำหรับวันนี้นะคะวัตถุดิบของเราก็มี วันนี้เราใช้เนื้อไก่ส่วนสะโพกค่ะตอนที่เราซื้อมาเนี่ยล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเคล้าด้วยเกลือป่น เสร็จแล้วเนี่ยเราจะเลาะเอากระดูกที่อยู่ตรงกลางนี้ออกนะคะแล้วก็ใช้มีดเนี่ยบั้งตรงเนื้อที่เป็นที่ดูเนื้อเขาหนาๆเนี่ยบั้งใช้มีดบั้งนะคะเพราะเวลาทอดเนี่ยไก่จะได้สุกทั่วถึงกัน น้ำมะขามเปียก แป้งทอดกรอบ น้ำตาลทราย ผงปรุงรส น้ำปลา น้ำตาลเคี่ยว น้ำปลาร้า โซดาเย็นจัด ในส่วนของผักนะคะก็จะมีถั่วฝักยาวผักชีฝรั่งแครอท มะเขือเทศพริกวันนี้เราจะใช้เป็นพริกจินดาสีแดงแล้วก็พริกแห้งกระเทียมมะนาวค่ะก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะก่อนอื่นเราจะมาหมักไก่กันก่อนเลยค่ะน้ำตาลทราย เราใส่ไปประมาณครึ่งช้อนค่ะ ผงปรุงรส ครึ่งช้อน เราคลุกเคล้าส่วนผสมกันให้เข้ากันเลยค่ะเดี๋ยวเราหมักเนื้อไก่กันก่อน ไก่จะได้มีรสชาตินิดนึงค่ะ พักไว้ก่อนค่ะ5 นาทีเราไปละลายแป้งทอดกรอบกันเลยค่ะ แป้งทอดกรอบ โซดาเย็นจัดค่ะ เราใส่ครึ่งขวดกันค่ะ เราละลายแป้งก่อน เราเติมน้ำโซดาลงไปอีกค่ะแป้งเราข้น คนให้แป้งละลายก่อนเลยค่ะ แป้งเราละลายแล้วนำเนื้อไก่ลงไปชุบแป้งเลยค่ะ เราชุบแป้งก่อน เสร็จแล้วเดี๋ยวเรานำไปคลุกแป้งทอดกรอบอีกค่ะขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็นำลงทอด เราวอร์มกระทะให้ร้อนก่อนค่ะแล้วค่อยใส่น้ำมันแล้วก็เตรียมทอดไก่กันเลย ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ ทอดไก่เราต้องใช้น้ำมันเยอะนะคะ เรารอให้น้ำมันร้อนก่อนค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะเราจะนำแป้งทอดกรอบเนี่ยมาใส่ในกล่อง นำไก่ที่เราชุบแป้งไว้ค่ะ ลงมาคลุกแป้งทอดกรอบแห้งแล้วเราก็ปิดฝา เขย่าอย่างนี้ค่ะ ค่ะ แบบนี้ค่ะ ตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วนะคะเราจะค่อยๆนำไก่ลงทอด ตอนนี้ไก่เราเริ่มเหลืองแล้วนะคะเราจะกลับด้านก็สังเกตนะคะบริเวณขอบนอกของไก่ก็จะมีสีเหลือง อย่างนี้ค่ะ เราจะกลับด้าน ตอนนี้ไก่เราก็สุกเหลืองครบทั้งสองด้านแล้วนะคะเราปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราพักไว้ในกระดาษซับน้ำมันก่อนค่ะ ระหว่างที่รอไก่หายร้อนเรามาตำกันเลยค่ะ กระเทียม วันนี้เราใช้พริกจินดาสีแดง แล้วก็พริกแห้งค่ะ เพื่อนๆก็เผ็ดได้ตามชอบเลยค่ะ ถั่วฝักยาว มะเขือเทศ น้ำมะขามเปียก น้ำตาลเคี่ยว ที่ขาดไม่ได้เลยน้ำปลาร้า ถ้าเพื่อนๆไม่ทานปลาร้าก็ไม่ต้องใส่นะคะ น้ำปลา เราใส่น้ำปลาไป1ช้อน มะนาว มะนาวเราใส่1ลูกนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วก็ตำ เพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้ตามที่เราชอบเลยนะคะตำไก่กรอบก็จะต้องมีรสชาติเผ็ดเปรี้ยวเค็มหวานนะคะ ชอบทานรสไหนก็ปรุงรสชาติตามที่เราชอบกันเลย เราใส่แครอท ฝอยลงไปค่ะ เพิ่มสีสัน มา โรยด้วยผักชีฝรั่งนิดนึงค่ะ เรามาหั่นไก่กันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะตำไก่กรอบก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกันก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่าลืมติดตามมา Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ